ครับสวัสดีครับผมเมื่อกี้ตอนที่หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งผมพา ท่านสน.ณัฐการที่แหล่และรองผู้กำกับไป อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ ปลูกผักหวาน
ใช่ค่ะ
แต่นี้หันมาดูมะขามเทศ อันนี้พันธุ์อะไรได้มายังไงปลูกมากี่ปีแล้วแล้วมีผลผลิตขายได้หรือยังอ่าที่ท่านสน.
ค่ะ อันนี้มะขามเทศที่สวนของเรามีสองพันพันนี้คือพันสีชมพูค่ะ
อืม เออ
อีกพันคือพันมะขามเทศพันเพชรนนไทยเดี๋ยวจะไปหยุดพาไปดูพันเพชรนนไทยความแตกต่างของมันเราก็จะมองเห็น
อืม อืม
ที่ที่ใบนะคะ อันนี้คือมะขามเทศพันธุ์สีชมพูปลูกเมื่อเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
อ๋อไม่นานนี่
ปลูกเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พอเดือนธันวา พฤศจิกาธันวาปีที่แล้วออกดอกแล้วเราขายได้แล้วค่ะสำหรับมะขามเทศพันธุ์สีชมพูกับเพชรนนไทย
อืม อันนี้คนละพันใช่ไหมตัวเล็กนะ
อันนี้คือพันธุ์เดียวกันค่ะ
เอาดอกแล้ว
สีชมพูเหมือนกันค่ะ
เพราะ
เราปลูกอันนี้คือปีที่สองค่ะออกดอกเริ่มออกดอกแล้วค่ะ
มัน มันจะใช้เวลาไปกี่เดือนได้กินเนี่ย หลังจากออกดอกไปประมาณกี่เดือน
ประมาณเดือนกว่าๆมันก็จะแก่ค่ะ
อ๋อ
เดือนเดือนสองเดือนค่ะประมาณสองเดือนค่ะ
ไฟเนาะ อ๋ออ๋อ
ก็จะแก่ ได้ค่ะ
อันนี้เอาเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวมันติด
อันนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะอันนี้คือปีที่สอง
เราต้องฉีดยาพ่นยาไหมนี่ปีที่แล้วที่ผ่านมา
พ่นฮอร์โมนไข่ค่ะของเราทำฮอร์โมนเองเป็นมะขามเทศที่อาจจะฝักไม่สวยเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม เพราะมันแมงมันเยอะนะผมว่า
ใช่ค่ะเราพ่นฮอร์โมนไข่แล้วก็
ฮอร์โมนไข่นี่มันป้องกันแมลงเหรอ
ไม่
ของท่านสอนอจนครบทุก ทีนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ได้ได้ได้เห็นก็จะเอาไปเป็นแนวทางไปเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆรุ่นใหม่ๆที่สนใจเรื่องการทำสวนเนี่ย แต่ยังไงก็ตามอยากจะให้ท่านสอนอเนี่ยเมื่อไปนิเทศโรงเรียนเนี่ยก็อย่าอย่าลืมสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไป
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นทักษะชีวิตทักษะอาชีพได้อย่างดีเลย
ค่ะ
ครับ วันนี้ต้องต้องขอบคุณท่านมีข้อคิดอะไรที่จะฝากจะได้ในในครั้งนี้
ก็ ค่ะ เอ่อก็ขอบคุณท่านผอ.สมชัยนามสว่างท่านผอ.บัญญัติสมชอบที่ได้มา เยี่ยมชมสวนของเรานะคะก็ การ ทำสวน เอ่อสิ่งแรกเลย จะต้องชอบต้องมีความชอบค่ะถ้าไม่ชอบทำไม่ได้ค่ะหนึ่งต้องมีความชอบสองต้องมี ความรู้ความรู้ในเรื่องที่เราจะทำเพราะไม่งั้นก็จะเจ๊งไปเรื่อยเจ๊งทุกครั้ง มีชอบแล้วก็ต้องมีความรู้
ใจ ศาสตร์พระราชาเลย
เอ่อค่ะ พอมีความรู้เสร็จร้อยแล้วก็ต้องมีการวางแผน create สวนของเราว่าโซนไหนเราอยากจะปลูกอะไรเพื่อให้เป็นให้เป็น แนวทางอันนี้คือส่วนตัวของส่วนตัวนะคะที่พอเราจะวางแผนเราจะเขียนบนกระดาษก่อนเราจะปลูกอะไรตรงไหนเราจะเขียนคลี่ลงไปก่อนค่ะเสร็จร้อยแล้วก็ ก็ เมื่อลงมือทำแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือความสุข จะตามมาส่วน ผลผลิตหรือเงินที่ได้ก็ถือว่า เป็น เป็นแรงเสริมให้เราอีก ต่อจากสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปได้ มันคือผลผลิตตามมามันอาจจะช้าหน่อยสำหรับการเกษตรแต่ว่ามันมันจะยั่งยืนมันจะเป็นเกษตรที่พอเราทำแล้วมันจะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ ดีต่อสุขภาพใครที่ทำเกษตรแบบนี้ก็อยากจะสนับสนุนทุกคนค่ะก็คิดว่า ในหลายๆท่านก็เชิญชวนให้ ถ้าหากว่ามีความชอบความ ชอบรักในการเกษตรก็เชิญชวนให้ทุกคนหลายคน ได้ลงมือทำเพราะคิดแล้วคือทำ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 เท่านั้นถึงจะเห็นผลผลิตค่ะท่านผอ.ก็คิดว่า เป็น เป็นทาง เป็นทางรอดที่เป็นทางไม่ใช่ทางเลือกแต่ว่ามันเป็นแนวทางที่เดินตามศาสตร์ของพระราชาควบคู่ไปกับการทำงานประจำค่ะท่านผอ.
ครับ
ขอบคุณที่ได้มาเยือนเรานะคะ
วันวันนี้ต้องต้องต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสเราได้แวะเยี่ยมแล้วก็ได้เอาไปเสนอแนะ เสนอนำให้ผู้อื่นที่สนใจได้ได้นี้ต่อไป
ยินดีค่ะท่านผอ.
ขอบพระคุณมากครับ